เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ Fresh Precure part ที่ เจ็ด อันเนี้ยผมตั้งข้อสังเกตมานานแล้วนะ คุณรู้หรือไม่ Precure แทบจะทุกๆภาคเนี่ยเขาจะเล่นปมเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพและการฟื้นพลังฮะ ไม่ว่าจะทั้งทางฝั่งของ Precure แล้วก็ตัวร้าย อย่างภาคแรกเนี่ยฟุตตายวะ Precure แล้วก็ฟุตตายวะ Precure Max Heart เนี่ยก็จะมีตัวของ Dark King ที่กลับมา แล้วก็ราชินีแห่งสวนแห่งแสงสว่างฮะ แล้วก็ภาค Splash Star ก็จะมีมิจิรุกับคาโอรุที่ฟื้นคืนชีพกลับมาช่วยตัวของเคียวบูมและอีเกส Yes Pretty Cure ไฟ ก็จะมีตัวของนัส Fresh Precure ก็จะมีตัวของเซซึนะซาร่าเวสตาส่วนของ Heart Cap เนี่ย อันนี้ผมว่าก้ำกึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นไอเนี่ยเมล็ดแห่งจิตใจของยูริที่ฟื้นคืนชีพกลับมา แต่ผมไม่รู้ว่าว่าเขาจะนับตรงนี้เปล่า ส่วนภาค Sweet เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Noise ส่วนภาค Smile ก็จะเป็นตัวของ Piero ส่วนภาค Gold Princess ก็จะเป็นตัวของโคที่ฟื้นคืนชีพกลับมาและกลายเป็น Last Boss ของภาค Gold Princess